42ไป เอ้ยทีม easy ใส่ด้วย
เหรอ
โอ้ย โอ้ใครวะนะ ใครก็ก๊อปมาเยอะแยะมันถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เติมเกม 24 เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20%กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม 24 ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
โอ้อุ๊ยมันตีมิด
เพราะว่าโอเมนโดนไปตอนร้อนๆเลย
โอ้โห อู้คมเว้ยเม็ดเดียวเลยเหรอ
-55มี เดียวขาย
เว้ยเฮียเว้ยจัด โอ้โห เฮียเดือดเกิน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ใจเย็นสิ
<laughs>
เฮ้ยมองไม่เห็น
ไม่อย่างโหดร้ายเลย
เชี่ย อุ้ยคมนี่
โอ้ย คนนี้เขาเอาให้คนนี้เขาเอาให้
ได้ช็อตคุณละ
โอ้
มาจริงเดือนเลย สวยเนาะ
เข้ามาเต็มเลยพี่
ไอ้ โถ่เอ้ยออกไม่ได้มันล็อก
<laughs>
เพราะว่า127โลมากเพราะว่า
โอ้โหไม่ทัน
เดี๋ยวเพื่อน
เบียบยิงบี เสือเคาน์เตอร์
เอ๊ะ
Nope. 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 Nope.
スパイクを設置。
คุณหมดทั้งคู่จังหวะนี้
เอ้ย
ได้ใครอ่ะพี่
敵残り1
สวยตัวท้าย
最後の一人だ。
เอ็ดไปเคาน์เตอร์
สวย
วางอย่างคมเกตด้วย
จบครับจบแล้ว
โดน
แค่นั้น ใจฝ่อแล้ว
ไอ้หยาซีซัวต่างอาหรือนะ
หน้าประตูเต็มเลยพี่
เฮ้ยโอเมนอยู่นี่โอเมนนี่
リロード中。
80 80 Omen 80
A でキャリアダウン。
Omen อยู่แคทวอล์ก
ตรงนี้เลยพี่
โอ้ไม่ได้หรอกคนนี้
โอ้โห105 105ครับสว่าโอ้ย
เฮ้ยไม่ทะลุเหรอ
133ครับแชมเบอร์
ไม่กลมหลบด้วย
ฮัลโหล
อุ้ยโอ้โหรอ
อุ้ยเมาส์ค้างเมาส์มันค้างเมาส์มันค้าง
เอ
มันไม่ซ้ำมันไม่ซ้
ซ้ำศพซ้ำศพ
มันไม่ซ้ำมันซ้ำมันเมาส์มันค้างเลยใช่โอ้โห
พี่
สิงพี่สิง
ว่าไงนะเนียว
ขอแพนด้าครับ
อุ้ยบีครับบีครับ
โอ้โหมันคอสกันนะ
ขา
โอ้โหอะไร
ลาบเพลเยอร์อีกแล้วเหรอ save ปืนไหม
เชี่ยมันบ้าจัด
save ปืน save ปืน
ปกป้องตัวเอง
มาน่าจริงมาดิ
นั่นแน่ เดี๋ยวมันมาจริงเลยมาแล้วอ่ะ
เอ้ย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 
อุ้ยได้จริงแข่งไว้พี่แข่งไว้
อุ้ย
อุ้ยจะไม่เอาก็แบบมันอยู่บนหัว
มุมอร่อยคุณ
タレットがやられた
ไม่สนใจอะไรแล้วพี่
โอ้โหดิ้ง
โอ้โหให้ผมเก็บปืนปะ
ภารกิจ save ปืน
มันจะคิดว่าผมอยู่เอไว้
เฮ้ยมันหลอนมันหลอนพี่ให้ผมดิมันหันหลังมาเช็คแน่นั่นไงเห็น
โดนโดน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เจออะไรอ่ะวันนี้ตอนแรกเอางี้เลยเหรอ
อันนี้เกมอะไรนะพี่ซ่อนแอบปะ
残り1名
ฮะ
อยู่ขวาครับ
กระสุนหมด
ได้ปะสวย
มีปืนใหญ่ปะมีปืนใหญ่ปะ
มี
อุ้ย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 ปะโถเอ้ยไม่น่าทันบ้านเลยน่ะโอ้โห
โอ้โหเหี้ย
คุณยี่
คุณยี่ปืน
เก็บปืนเก็บปืน
ผมขอคุณเนาะ
<laughs> ไม่น่าหิวปืนเลย โอ้โหน้องนิว สวย
ตัวก่อนได้
เหี้ย ทำ
<laughs> มันดูดเลือดมันโกง
โอ้ย
โอ้โหสอง
เยอะใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็นดีละมามา14 12 14 12ไป
マッチポイント。油断しないで。
4 12ไป เอ้ยทีม easy ใส่ด้วย
นี่เหรอ
โอ้โห กูยอมไม่ได้
<laughs>
ยอมรับก็ได้
โดนเตอร์เก็บเอ็ดไปต้นเกมไงมันแบบขอพิมพ์สักหน่อยไง
ไทยแลนด์ก็พินผิดไอสัตว์
เออ พิมพ์ไม่เป็นนะไปเรียนภาษาไทยมาใหม่
ヘッドショット。
มีสองตัว
ที่เรา
โอ้โห
สวย
แม่ง105ครับ KJ สไปยังไม่ได้เก็บสไปยังไม่ได้เก็บนะ อยู่มิดนะ
กำลังรอคือ
สวยครับ
ตัวครับคุณยี่
เอ๋
นี่ก็จอมคัดว่ะนี่ก็จอมคัดว่ะ
先に行かせてくれないか。
โดนดิร้องไห้ไปดิโถ่เอ้ยไม่อย่างโหดร้ายเลยปะโถ่เอ้ยโดนดิร้องไห้ไปดิแล้วกดจะแพ้เราแบบไม่ต้องไปเล่นแล้วปะเราชนะเราก็พอละ
เราชนะตาท้ายก็พอแล้ว
แล้วแบบก็กดออกไปเลยอ่ะโอ้โห
ใครอ่ะใคร
ขอเวนเดอร์หน่อยครับ
これくれない
นี่ของใครเอาเป็นคนซื้อให้เหรอ เฮ้ยคนไทยเหรอ
โอ้ใครวะน่ะใครก็ก๊อปมาเยอะแยะมัน
いい腕だろ
ไอกระจอกปาระเบิดไอกระจอก ได้เลยเพราะผมเลือกความสนใจให้
ไอสัตว์นึกว่าไม่เห็น
削除っと。
สวย
準備完了。
เดี๋ยวรอความสนใจไปดิอุ๊ยออฟคุง
ขอดูชื่อเลยครับคนว่าที่
ขอโทษดีครับพี่
อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยไม่เห็น ไม่ได้โฟกัสไม่ได้โฟกัส ลองเช็คขวานะคุณน้องไอ้ตรงด้านหน้า อ๋ออยู่ในซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตัวท้ายในซ้ายสไปอยู่ที่คุณน้องนะ
อะไรครับอะไรครับ
あと10秒
ไอ้เหี้ย74ลองนี้ด้วยนะ
最後の一人
ว้าวน้องเดี๋ยวรอน้องเดี๋ยวรอ อันนี้อันตีปะ
กูถามจริงเหอะ
อันนี้เล่นเวลาเล่นเวลาเล่นเวลา มันยังไม่ติดนะ
สวย
สวย
ยิง
อ้าวเหรอฮะ
何を企んでいても全てお見通しだ。
พวกมันอย่างห้าว
พี่ดีเอาไม่พักเลย
カウントダウン開始。
ดูดไหม <laughs> ก็จะพยายามนะ
一人拘束。
โอ้
เฮ้ยเอาจริง
อะไรวะน่า
遊びたいのか相手になる。
โอ้โห
เชื่ออะไรอ่ะ
ディフェンダーの勝利。
เหี้ยถ้าตามทันนะมึงเอ้ย
เออ
ว้าย อยู่ๆก็หัวร้อน
ร้อนจีร้อนจี ยังจะแถมให้ อันนี้ยังแถมให้อยู่
นะ
ไอ้นั่นน่ะ easy เออโคตรมันโคตรมัน